Snackbox ขนมจัดเบรก หลากหลายเมนู หลากหลายรูปแบบ แนวใหม่ไม่ซ้ำใคร การันตีความอร่อยในราคาที่คุณต้องการค่ะ ตามด้วยเซต Appetizer Box ชุดของว่างรองท้อง อร่อยกรุบกริบ อิ่มท้องเบาๆ ไม่ซ้ำใคร ชุดมินิสเต๊ะกรุบกริบกรุบกริบ ชุดลาบหมูทอดทานเล่น ชุดมินิปอเปียะทอด อร่อยเบาๆ ชุดขนมปังหน้าหมู อิ่มสบายท้อง ชุดสันคอหมูย่าง ทานรองท้อง ชุดมินิทอดมันสองกษัตริย์ ทอดมันกุ้งหรือทอดมันปลา ชุดมินิลูกชิ้นปิ้ง พร้อมน้ำจิ้มยืนกิน ชุดสาคูไส้หมู อร่อยสบายท้อง ชุดข้าวตังหน้าตั้ง ของว่างแบบไทยๆ ชุดสลัดโรล อิ่มท้องเบาๆ ชุดก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง สุดซี้ด ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังวางแผนการประชุมสัมมนา งานอีเวนต์ต่างๆ งานปาร์ตี้ สามารถติดต่อให้ศิริชัยเคเทอริ่งมาเป็นส่วนหนึ่งในงานสำคัญของคุณได้เลยค่ะ